วันนี้มาปั่นคนกันดีกว่า ปั่นในนี้ก่อนละกัน เพลงโปรดกูต้องมาแล้วจังหวะนี้
ฮัลโหลครับ
มีบัตรป่ะครับมีบัตรป่ะครับ
บัตรอะไรของมันวะ
สามหกเก้าแปดสามหนึ่งหนึ่ง
เปิดเลขห้องไว้ด้วยถ้ามึงเตะกูเสร็จกูแน่อีอีก
มีบัตรเปล่าครับ
กูรู้ว่ามึงต้องเตะยังจะแอดกูมาอีก
ได้มีแฟนแล้วเหรอครับ
ทดสอบสังคม
ได้มีแฟนเหรอครับ ได้มีแฟนเหรอครับ
ทดสอบสังคม รู้ไอ้เหี้ยกูรู้
อีเด็กนี้แม่งรู้ดีจังวะ
ที่ไม่ชอบเข้า
รู้เลยรู้เลย รู้เลยทดสอบสังคมแน่เลย
อาจจะไม่ใช่
เฮ้ยมึงต้องฟังสังคมเหรอไอ้ผู้หญิงโง่ๆเนี่ย
ห้าสิบห้าสิบอะ
ห้าสิบเหรอมึงจะตายแล้วเหรอห้าสิบห้าสิบอ่ะ
<laughs>
กูไม่ถึงไอ้นี่ไม่ถึงมาทดสอบสังคมไอ้นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ไม่
เออจริง
ตัวเป็นพี่เนื้อเยื่อโคตรเรา
เออ พี่พี่เล่นปะครับพี่เล่นปะครับ
พี่พี่ขออย่างนี้ได้ป่ะเนี่ย
นี่ก็ เปิดไม้ได้เลยนี่พี่พี่เปิดไม้
ของเงี้ยของเงี้ย
เปิดไม้หน่อยครับ
ของเงี้ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เตะหน้าให้หรอก
แปะแปะ
เล่นไม่เป็นนะไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยทดสอบสังคมไอ้เหี้ย
สอนปะครับให้สอนเปล่าให้สอนปะครับให้สอนปะ
สอนมาครับให้สอนเปล่า เอ้ยมันไม่มีบัตรสังห้องอ่ะมึงเตะออกไปดิ
บักปลอบมึงจะหลอกเอาบัตรสร้างห้องกู
ไปดิโอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่หามาตั้งห้องโคตรเหี้ย
รู้เรื่องกระเบื้องแตก
ได้บรรเลงกูไม่เคยดีใครและไม่เคยดีกูกูไม่เคยอยากใครและไม่เคยอยากกูกูไม่ข้ามเส้นใครและไม่ข้ามเส้นกูและกูไม่เว้นใครถ้ามึงแย่แล้วมึงทำไงอ่ะแล้วทำทำไมอ่ะทำเพื่ออะไร
อ้าวทีมเตแมกูก็จะกดไปแบบนี้เรื่อยๆอะเอาดิ
อุ๊ยอะไรเนี่ย
หาขอมาตั้งห้องมาทั่ว
นี้ป่าวะที่เนี่ยที่เขาเข้ามาเมื่อกี้เนี้ย เล่นได้ครับ
เล่นได้ครับ
ฮัลโหล
เล่นได้ครับ
เล่นด้วยได้ปะ
มีบัตรสัง
เอ้าก็นี่
เมื่อ
เห็นไหม
ไง
กี้เตอยากเป็นแฟนทำไมอ่ะ
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
ผมรู้อยู่แล้ว
กูบอกแล้ว
ทดสอบสังคมอะแต่ผมไม่นี่ ผมจะหาบัตรตั้งห้อง
ท้องนะเนี่ย
<laughs> กูบอกแล้วว่าพี่เขา
ผมไม่อยาก ผมจะหาบัตรสังห้อง
รับแบนหน่อยครับรับแบนหน่อยครับ
โอ้
พี่มียูทูบไหมพี่มี
ไม่ไหว
ยูทูบ ไหม
อะ
เห็นไหมกูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
โอ้ยเห็นอ่ะ
มีแต่ติ๊กต็อก
กูว่าแล้ว
เห็นใน TikTok อ่ะ
ไหนพี่พี่เอาช่องมาดิ
ได้ครับได้ครับชื่อเลยครับ
ไปติดตามให้หน่อยเด็ก
เอาช่องมาดิชื่อช่อง
เห็นอะเป็นยังไงอะโอ้โห
เออแป๊บนึงนะรอแป๊บรอแป๊บ
ไอ้คนนี้ประวัติที่ที่
ไปประกวดเดอะแฟรตกับเสียงหนูเถอะมันเปลี่ยนไวไป เมื่อกี้ยังคำหยาบใส่กันยุเลย